แล้วเอาของขวัญมาด้วย 9,999 ชิ้น นะยังไม่ได้แชร์ขอผู้แชร์ขึ้นก่อน
ทำไมเขาเอาไปเลี่ยมเร็วอะเลี่ยมที่ไหนอะ
ข้างหน้าเนี่ยแหละเขาว่างอยู่ เลยจัดให้อย่างยิ่งใหญ่
รอกี่นาที
ไปวางไว้ตอนประมาณ10 โมงกว่า10 โมงกว่าเขาเปิดร้าน9 โมงวางไว้10 โมงประมาณเที่ยงก็ได้แล้วมั้ง นะ
ทำไมมาเร็วอะ ไปซื้อที่สหพระจันทร์ไหมอะ
เอ้า ก็ไปแป๊บเดียวนั่งรถไปไงรถมาเร็ววันนี้
แล้วเขามาที่นี่ก่อนเนาะ
มาอย่างยิ่งใหญ่ แชร์แล้วไหนดูได้ชื่ออะไร แชร์แล้วแล้วถามยังถามปัดการเงินเดี๋ยวดูให้ว่าการเงินเจ้าเป็นยังไงปั่นการเงินหาได้อยู่หาได้อยู่ หาได้เนี่ยไพ่บอกเงี้ยหาได้อยู่ เร็ว เตยแชร์ยังเตยแชร์แล้วการเงินหายากมากเจ้าไม่มีเงินเข้า